เอาตัวเข้าไปอยู่ หรือการควบคุมความเสี่ยงในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะไม่ไปไม่ได้ ไม่ไปพบหรือไม่ไปอยู่ในสถานที่นั้นๆ เราก็อาจจะปกป้องมันแทน แล้วก็ให้มันมีผลกระทบน้อยที่สุด หรืออย่างที่สามนะคะ ก็คือการยอมรับความเสี่ยงมันไปเลย อาจจะมองว่าช่างมันเถอะ อะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็ให้มันเกิดไป ใช้ชีวิตช่างมันเถอะ คือปล่อยชีวิตไปตามยถากรรม หรือแบบที่สี่ค่ะ ก็คือการถ่ายโอนความเสี่ยงให้กับผู้อื่นรับผิดชอบแทนเรา วันนี้นะคะ ถ้าในสถานการณ์ปัจจุบันที่เราเห็นอย่างชัดเจนเลย ก็มีเรื่องของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ โควิดไวรัสเนี่ย มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ แล้วก็สายพันธุ์เนี้ยค่ะ มันกลายพันธุ์ไปเรื่อยๆ มาทั้งหมด เจ็ด สายพันธุ์แล้ว เดิมเนี่ยจริงๆอ่ะมันชื่อไวรัสโคโรนา แต่วันนี้ค่ะเราเรียกมันว่าโควิด สิบเก้า วันนี้ค่ะเราจะเห็นว่าคนไทยอะค่ะ มีอัตราการเสียชีวิตเนี่ย ผู้ติดเชื้อทั้งหมด สี่สิบสาม คน ด้านขวาบรรทัดที่สองนะคะ อันนี้เป็นข้อมูลของวันที่ สี่ มีนาคม มีผู้ติดเชื้อทั้งหมดเนี่ย สี่สิบสาม คน รักษาหายแล้วเนี่ย สามสิบเอ็ด คน และเสียชีวิต หนึ่ง คน ซึ่งเราจะเห็น ซึ่งเราจะเห็นว่ามีหลายประเทศมากเลยค่ะ ที่ติดเชื้อโควิด ประเทศจีนมาเป็นอันดับหนึ่ง ผู้ติดเชื้อถึง แปดหมื่น คน รักษาหายแล้วครึ่งหนึ่งเลยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่สิบเก้า และเสียชีวิตที่ สองพันเก้าร้อย คน แต่วันนี้มันเป็นข้อมูลของวันที่ สี่ มีนาค่ะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยอยากได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันนะคะ สแกน คิว อาร์ Code ด้านซ้ายมือได้เลยค่ะ เดี๋ยวตุ๋ยทิ้งเวลาระยะเวลาให้ดูเนาะ เร็วไปไหมคะ อ่า สแกน คิว อาร์ Code ไว้ดูสถานการณ์โควิดณปัจจุบันได้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวไปต่อนะคะ ถ่ายรูปเรียบร้อยนะคะ วันนี้นะคะ ถ้าความเสี่ยงเนี่ยของโควิด สิบเก้า เราจะหลีกเลี่ยงมันยังไงตามหัวข้อที่เราเห็นตอนต้นสี่ข้อนะคะ ก็คือเราหลีกเลี่ยงความเสี่ยงโดยการไม่เข้าไปอยู่กับผู้คนที่มีการติดเชื้อ หรือประเทศ เอ่อ หรือประเทศที่มีการมีเชื้อโควิดอยู่นะคะ เราก็ใช้ชีวิตอยู่กับแต่อยู่ในห้อง หรือวิธีที่สองก็คือการควบคุม เราก็มีการใส่หน้ากาก แล้วก็ล้างมือ ล้างมือให้สะอาดอยู่บ่อยๆ แล้วก็ไม่นำมือเราเนี่ยค่ะ ไปสัมผัสพวกตา จมูกหรือปาก แล้วก็หลังจากที่เรากลับจากประเทศความเสี่ยงนะคะ เราก็กักตัว วิธีที่สามคือการยอมรับมันไปเลย วันนี้ถ้าจะเป็นก็ให้มันเป็นไป วันนี้เราใช้ชีวิตแบบตามยถากรรม หรือวิธีสุดท้ายก็คือการโอนย้ายความเสี่ยง ซึ่งความเสี่ยงนะคะ มันมีอะไรที่น่ากลัวมากกว่าโควิดที่เราเห็น ตามสถานการณ์นะคะ ที่เราเห็นเนี่ย มันมี สี่สิบสาม คนที่ป่วย แล้วก็เสียชีวิตเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้น แต่ยังมีโรคร้ายแรงอะค่ะ ที่เป็นโรคมะเร็งหรือโรคหัวใจที่อยู่คู่กับคนไทยเราเนี่ยมานานแสนนานละ วันนี้มะเร็งนะคะ มีคนป่วยถึง หนึ่งแสนสาม และเสียชีวิตถึง เจ็ดหมื่นสาม ซึ่งถ้าเราเห็นอัตรา กับโควิดนะคะ จะเห็นว่ามันห่างไกลกันมากเลย ซึ่งวันนี้มะเร็งอ่ะเป็นสิ่งที่น่ากลัวโควิดมากมายเลย แล้ววันนี้ค่ะมะเร็งอ่ะเราควบคุมมันได้ไหม วันนี้เราหลีกเลี่ยงที่จะไม่เป็นมันได้หรือเปล่า วันนี้มะเร็งอ่ะเป็นโรคที่เกิดขึ้นกับเราทุกที่ทุกเวลาเลย แม้ว่าเราจะทำพยายามให้มันไม่เกิดขึ้น หรือเราพยายามควบคุมค่ะ เราควบคุมที่จะไม่ให้มันเกิด เราพยายามกินดีอยู่ดีกินอาหารคลีน กินชีวจิต หรือพยายามไม่กินของทอดไม่กินมัน แต่สุดท้ายเราก็ยังคงเป็นมันอยู่ ยังเป็นมะเร็งอยู่ดี เราจะเห็นข่าวนะในตามหนังสือพิมพ์หลายๆข่าวนะคะ ที่นักกีฬาออกกำลังกายทุกวัน บางคนที่กินอาหารดีๆทุกวัน หรือแม้กระทั่งเด็กอะค่ะ เราก็ยังหลีกหนีเรื่องของมะเร็งออกไปไม่ได้ วันนี้อะค่ะ หรือเราจะยอมรับมันไปเลยว่าเราจะเป็นมะเร็ง แต่วันนี้ค่ะ มะเร็งอะค่าใช้จ่ายสูงมาก มะเร็งเนี่ย อย่างน้อยเนี่ยถึงมองว่าหลักล้านนะอัพขึ้นไปล้านหนึ่งเนี่ยวันนี้อาจจะไม่พอด้วยซ้ำ วันนี้จะดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะโอนย้ายความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคร้ายแรงเนี่ยค่ะ ไปให้ผู้อื่นดูแลแทนเรา วันนี้จุ๋ยมีโครงการดีๆค่ะ จากโรคร้ายแรง เจอระยะเริ่มต้นเนี่ย เราจ่าย สองแสนบาท เจอระยะรุนแรงได้ได้อีก ห้าแสนบาท กรณีค่าชดเชย นอนโรงพยาบาลได้สูงสุดถึง สองล้านห้า เสียชีวิตจากโรคร้ายแรง ห้าแสนบาท ค่ารักษาเหมาจ่ายในการรักษาเกี่ยวกับโรคอะค่ะ ได้ หนึ่งล้านบาทต่อปี และกรณีเราจากไปในทุกๆโรคเราได้ ห้าแสนบาท ผลประโยชน์ทั้งหมดนะคะอยู่ที่ ห้าล้านสอง ซึ่งเราใช้เงินเพียงวันละ สามบาทเท่านั้นเอง วันนี้เป็นตัวอย่างของเพศชายอายุ สามสิบห้า ปี ถ้าเรามองในมุมของค่ารักษานะคะ เราจะเห็นกราฟตามของบริษัท เอ เอ เนี่ย เราจะมีค่าเหมาจ่ายอยู่ที่ หนึ่งล้านบาทด้วยแผนหนึ่ง ด้วยแผนหนึ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็การรักษาครั้งนี้เรารักษาครั้งละ ห้าแสนบาท การเหมาจ่ายรักษาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรคอะไร หรือช่วงเวลาไหนการผ่าตัดหรือโรคไข้หวัดเล็กน้อย หรือแม้กระทั่งเป็นมะเร็งในการนอนรักษาโรงพยาบาลเนี่ย เรารับสูงสุดถึง หนึ่งล้านบาทต่อปี อ่า อันนี้เป็นของโรคตระกูล CI ซึ่งเราจะเห็นว่ากรณีที่เราเสียชีวิต จาก โรคร้ายแรงสี่โรคซึ่งมีมะเร็งอยู่ในนั้น หรือแม้กระทั่งเราเจอตรวจเจอมะเร็งเนี่ยเรารับตามทุนทุนประกันที่เรารับไปเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โรคนะคะมีทั้งหมด สี่ห้ากลุ่ม กลุ่มแรกก็คือเรื่องของมะเร็ง กลุ่มที่สองเป็นเรื่องของหัวใจและระบบหายใจ ระบบที่สามเป็นเกี่ยวกับหลอดเลือดสมอง ระบบที่สี่อะค่ะ กลุ่มที่สี่เป็นเกี่ยวกับอวัยวะสำคัญของร่างกาย และกลุ่มสุดท้ายก็คือเรื่องของการภาวะติดเชื้อ การบาดเจ็บร้ายแรงหรือการพิการทุพพลภาพ วันนี้ค่ะ แล้วก็มันเราตอนนี้ เอ เอ ก็มีตัวตัวใหม่เนาะที่เป็น Top Up เจอระยะเริ่มต้นนะคะ แปดโรคเรารับก่อนเลย สิบสี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็มาช่วยแบ่งเบาสำหรับคนที่มีการดูแลสุขภาพดี หรือมีคนที่มีความรู้สึกว่าเรามีการตรวจรักษาหรือเข้าพบแพทย์บ่อยๆเนี่ย เราอาจจะตรวจเจอมะเร็งในในระยะเริ่มต้นเลยก็ได้ หรือก็ผ่านกลุ่มพวกนี้นะคะ เพราะว่าพี่ๆคงจะรู้อยู่แล้ว วันนี้แพ็กเกจเดียวกันค่ะ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยรับสองแสนระยะรุนแรงรับห้าแสน ชดเชยเนี่ยรับสอง สองล้านห้า แล้วก็เหมาจ่ายหนึ่งล้าน กรณีจากไปทุกกรณีรับห้าแสนบาท ด้วยเบี้ยประกันเพียงสี่สิบสามบาท วันนี้นะคะ ถ้าสิ่งรอบตัวเราเนี่ย เราหลีกหนีมันไม่พ้น มันสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เราควบคุมมันไม่ได้ เพราะวันนี้เราดูแลตัวเองดีแค่ไหน แต่มะเร็งก็อาจเกิดขึ้นกับเรา วันนี้แล้วแล้วถ้าเรายอมรับมันไม่ไหว ดีกว่าไหมคะ ถ้าเราจะโอนย้ายความเสี่ยงไปให้คนอื่นดูแลแทนเรา วันนี้ค่ะมีคำคมของสตีฟ จ็อบส์เขาพูดเอาไว้ดีมากเลยว่าถ้าเราสามารถวิเคราะห์ปัญหาได้อย่างถูกต้อง ปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ มันก็ไม่ได้ยากเลย แล้วมันก็อยู่แค่เอื้อมเท่านั้นเอง วันนี้ค่ะ ใครบ้างคะที่มีความเสี่ยง คุณคิดถึงใครบ้างคะที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องเหล่านี้ โอเค วันนี้กลับมาที่หน้าตุ๋ยนะคะ เดี๋ยวอันนี้เป็นจุดเบื้องต้น เดี๋ยวตุ๋ยจะทวนเป็นบท role play แบบเร็วๆแบบนักขายอีกครั้งหนึ่งด้วยเป็นโบชัวเบอร์เดิม นะคะ อันนี้ตุ๋ยไปแบบบทขายเลย ตุ๋ยทวนให้ครั้งหนึ่ง สวัสดีค่ะคุณลูกค้าวันนี้ ชีวิตเรานะคะ มีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามากมายไปหมดเลย วันนี้คุณลูกค้ามีเป้าหมายในชีวิตบ้างไหมคะ เป้าหมายในชีวิตของคุณลูกค้าคืออะไรคะบ้านหลังใหม่ไหมคะ มีการท่องเที่ยวต่างประเทศไหมคะ การเกษียณอายุมีชีวิตที่ดีหลังเกษียณหรือเปล่าคะ หรือการส่งลูกให้เรียนสูงๆตามที่คุณลูกค้าต้องการคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าปฏิเสธไม่ได้เลยใช่ไหมคะ มันมีปัจจัยหลายๆอย่างมากเลยที่ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถไปถึงเป้าหมายนั้นได้ ซึ่งความเสี่ยงเหล่านี้นะคะ มันเกิดขึ้นกับเรา แล้วก็เราสามารถแบ่งความเสี่ยงออกไปด้วยวิธีการจัดการอยู่ในสี่ขั้นตอน วันนี้นะคะ เราหลีกเลี่ยงความเสี่ยง ก็อาจจะเอาไม่เอาเข้าไปอยู่ คุณลูกค้าคะ เราสามารถควบคุมความเสี่ยงได้เหมือนกันนะคะ ก็คือเราอาจจะปกป้องมัน หรือการยอมรับมันไปเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเราก็คงต้องให้มันเกิด หรือสิ่งสุดท้ายนะคะ วันนี้ถ้าเราอาจถ่ายโอนความเสี่ยงให้กับคนอื่น มันน่าจะดีกว่าไหมคะ วันนี้นะคะ คุณลูกค้าในสถานการณ์ณปัจจุบันคุณลูกค้าคงปฏิเสธเรื่องของโควิด สิบเก้า ไม่ได้ วันนี้คุณลูกค้าคะ โควิด สิบเก้า นะคะ มันเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่ซึ่งเติบโตมาจากโรคไวรัสโคโรนา จริงๆมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ มันอยู่กับเรามานานมากแล้วค่ะ แต่วันนี้ มันกำลังแพร่พันธุ์มันเป็นสายพันธุ์พิเศษ ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวและตระหนักมันมากยิ่งขึ้น วันนี้นะคะ โรคโควิดเนี่ยในประเทศไทยมีผู้ติดเชื้ออยู่ที่ สี่สิบสาม คนและรักษาหายที่ สามสิบเอ็ด คน มีการเสียชีวิตเพียงหนึ่งคนเท่านั้น แต่โรคโควิดนะคะณปัจจุบันนี้ มันยังมีความเสี่ยงที่เราปกป้องมันได้อยู่สี่ขั้นตอนตามที่เราได้คุยกันข้างต้น วันนี้คุณลูกค้าคะการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของโรคโควิดนะคะเราสามารถที่จะเก็บตัวอยู่ในบ้านก็ได้ หรือเราก็พบปะผู้คนให้น้อยลงแล้วก็หลีกหนีจากคนที่มาจากประเทศที่ติดเชื้อ วิธีที่สองก็คือการควบคุมมันวันนี้คุณลูกค้าก็ล้างมือบ่อยๆนะคะใส่หน้ากาก หรือมือเนี่ยก่อนที่คุณลูกค้าจะสัมผัสตาจมูกปากก็มีการล้างไม้ล้างมือให้สะอาด กักตัวจากตัวเองเนี่ยถ้าเรา ต้องไปต่างประเทศเราก็ต้องกักตัวตัวเองไว้ วันนี้อะค่ะคุณลูกค้า ค่ะ พี่เรียกหนูทำไม แล้วก็มันมีวิธีการจัดการความเสี่ยงก็คือการยอมรับความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคโควิดเอาไว้เลยว่าวันนี้เราใช้ชีวิตปกติแต่ถ้าเกิดจำเป็นต้องเป็นก็คงต้องปล่อยมันไป แต่วันนี้ค่ะคุณลูกค้าคะยังมีหลายโรคที่ยังอยู่กับเราแล้วอยู่คู่กับคนไทยมานานแสนนานมากเลยนานมากยิ่งกว่าโควิดและเป็นโรค นี้คุณลูกค้าพอทราบไหมคะว่า แต่อัตราส่วนของการเป็นโควิดเพียงแค่ สี่จุดสาม เปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง วันนี้คุณลูกค้าคะถ้าเราจะจัดการความเสี่ยงเกี่ยวกับมะเร็ง เราหลีกหนีมันพ้นไหมคะเราหลายคนพยายามหลีกหนีมันเนาะแล้วเราก็พยายามควบคุมมันแต่สุดท้ายเราก็ควบคุมมันไม่ได้ เพราะวันนี้ไม่ว่าเราจะดูแลตัวเองดีแค่ไหนแต่มะเร็งอ่ะมันอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิด วันนี้คุณลูกค้ายอมรับมันได้ไหมคะซึ่งค่าใช้จ่ายอ่ะก็ไม่ได้ วันนี้การเป็นมะเร็งหนึ่งคนทำให้ล่มจมทางครอบครัว เนี่ยค่าใช้จ่ายมะเร็งนะคะเงินเงินที่พี่เก็บมาทั้งชีวิตอาจจะไม่เหลือเลยก็เป็นไปได้วันนี้จะดีกว่าไหมคะคุณลูกค้าถ้าวันนี้ จะให้โอกาสตุ๋ยเนี่ยเข้ามานำเสนอเกี่ยวกับการปกป้องตรงนี้ตุ๋ยจะยอมเราจะโอนย้ายความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคมะเร็งอ่ะให้ผู้อื่นดูแลเราแทนไปวันนี้ค่ะตุ๋ยมีโครงการดีๆเกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็ง อันนี้เป็นแพ็กเกจจำนวนละเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นเองด้วยเพศชายอายุสามสิบห้าปีถ้าคุณพี่ตรวจเจอโรคมะเร็งอาการระยะเริ่มต้นหรือรุนแรงคุณพี่รับก่อนเลยค่ะ สองแสน บาท ถ้าคุณพี่ตรวจเจอระยะรุนแรงคุณพี่รับอีก ห้าแสน บาท วันนี้ค่าชดเชยถ้าเกิดต้องนอนด้วยโรงพยาบาลนอนในโรงพยาบาลด้วยโรคมะเร็งคุณพี่รับอีกที่สองล้านสองล้านห้า และถ้าพี่จากไปด้วยโรคร้ายแรงในมะเร็งนะคะพี่ได้อีกห้าแสนบาท การรักษาเหมาจ่ายตรงนี้นะคะที่รับอีกปีละหนึ่งล้าน แล้วก็จากไปทุกกรณีรับห้าแสนบาทผลประโยชน์ทั้งหมดห้าล้านสองวันนี้ใช้เงินเพียงเจ็ดสิบสามบาทเท่านั้นเองวันนี้คุณพี่จะรับไว้เองหรือส่งมอบให้ใครดีคะ อันนี้ก็เป็นบทขายส่วนขั้นตอนตรงนี้ค่ะจุ๋ยคงไม่ได้ไม่ได้คุยกับลูกค้า เพราะว่า อันนี้พี่ๆเองก็รู้รู้กันอยู่แล้วเนาะอันนี้จุดก็จะข้ามไปเรื่อยๆก็ขอแล้วก็ขอบัตรประชาชนลูกค้านะคะ เข้ามาอีกทีนึง อันนี้ก็เป็นบทขายของการขายประกันโควิดในช่วงนี้ ตุ๋ยเร็วไปไหมคะทันไหมเอ่ย ยังอยู่กันไหมคะ
ฟังอยู่ค่ะ
โยโย
ทันทันไหมคะ
อ่า
ใครมีคำถาม
ฟังทันครับ
ตุ๋ยอย่างนี้แหละ ตุ๋ยมี
ค่ะ
ทันค่ะ
อะไรก็ลองลองถามไปที่หน้าจออ่ะมีชื่อใครลองถามแล้วก็เปิดหน้าจอถามเลย
แซ่ ปิดไมค์
ได้ค่ะ อ่าเดี๋ยวตุ๋ยจะให้พี่ตัวแทนสักสองสามคนมา role play ให้ตุ๋ยหน่อยนะคะ พอได้ไหมเดี๋ยวตุ๋ยจะเป็นเปิดหน้าจอให้ หรือสรุปเนื้อ แล้วกันเนาะ รังสรรค์ คุณรังสรรค์อยู่ไหมคะ
ได้ไหม ขอสไลด์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวตุ๋ยให้พี่ คุณรังสรรค์อยู่ไหมคะ
ให้พูดตามบทขอ
ท่านไหนที่ยังไม่ได้พูดกรุณาไมค์ด้วยครับ
พี่รังสรรค์ใช่ไหมเนี่ย ยังตามหาพี่รังสรรค์อยู่นะ สาวิตรีค่ะ คุณสาวิตรีอยู่ไหมคะ คุณสาวิตรีอยู่
น้องเมย์อยู่ไหมคะน้องเมย์ น้องเมย์สาวิตรีค่ะ
นี่เราเปิด เปิด เปิด Microsoft แล้วเราก็หายกันใช่ไหม มายุรีค่ะมายุรี ใครตอบคำถามจะมีของให้นะคะเดี๋ยวไปรับที่เดี๋ยวจะฝากพี่กุ้งไว้ให้นะคะเดี๋ยวไปรับได้เลย มายุรีค่ะมายุรี อยู่ไหมเอ่ย พิธีกรเสียใจมากเลย
นะคะ ใครอยากตอบคำถามวิทยากรเปิดกล้องแล้วก็ตอบได้เลยค่ะมีรางวัลของจากวิทยากรนะคะ
ค่ะเดี๋ยวตุ๋ยมีผ้าปิดจมูกกับสเปรย์แอลกอฮอล์ไว้ให้ฝากพี่กุ้งไว้ให้นะคะเอาไว้ไปให้เยี่ยมลูกค้าจะได้ไม่ลงทุนเนาะ
อยากได้ของแต่เปิดไม่เป็นครับ
เปิดยังไงวะ
อยากได้ของแต่เป็นครับ
พี่เห็นรูปวิดีโอไหมคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมแล้วมีสามเหลี่ยมเล็ก
อ่าฮะ
ก็ก็ไม่ต้องเปิดกล้องก็ได้ค่ะพูดเลยก็ได้ค่ะเอ่ออันนี้เปิดได้แล้วนี่คะ
พูดเลยก็ได้ครับอ่ะ
เห็นแล้วค่ะพี่
อืมอืม คำถามนี้ว่า
ใครอ่ะพี่วุฒิเหรอ
ครับ
ใครจะตอบหนูพี่วุฒิ
ถามว่าอะไรอ่ะ
วันนี้ค่ะเป้าหมายชีวิตของพี่วุฒิคืออะไรคะพี่
เป้าหมายชีวิตเหรอถ้าช่วงสั้นๆนี่เลยก็คือผ่านโควิดไปให้ได้ด้วยกันเนี่ยทั่วประเทศนะฮะ
มันผ่านอยู่แล้วพี่ ในสถานการณ์โควิดเนี้ยค่ะพี่วุฒิมองเรื่องของ โรคมะเร็งเป็นยังไงบ้างคะกับโควิด
คือคือคือถ้าถ้าตามถ้าตามที่ผมมองนะผมมองว่าตอนนี้คนกำลังโฟกัสไปที่โควิด คนกำลังโฟกัสไปที่โควิดกันเยอะมากแต่ว่าโดยโดยพื้นฐานของสุขภาพคนไทยแล้วอะ อัตราการเสียชีวิตและอัตราการเป็นโรคกลับกลายเป็นว่ามะเร็งก็ยังเยอะเป็นอันดับหนึ่งอยู่ดี เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นกระแส ว่าโควิดกำลังมาแรงแต่คนก็จะลืมคิดไปว่าเฮ้ย แต่ก่อนแต่ไรมาหรืออนาคตโรคที่น่ากลัวที่สุดของคนไทยก็คือมะเร็ง
ค่ะ
ครับ เพราะทุกวันนี้คือช่วงเนี้ยที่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 ผมขายประกันได้นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นประกันโควิดแต่ผมก็จะแนบประกันที่เกี่ยวกับระบบเกี่ยวกับโรคร้ายแล้วก็ค่ารักษาพยาบาลเพราะอย่างที่เรารู้กันนะประกันโควิดของบริษัทอื่นๆอย่างเงี้ย
ดีมาก
มันก็คือรักษาแค่โรคโควิดแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นโควิดแล้วเงี้ยมันจะรักษาโรคอื่นไม่ได้แล้วนะถ้าเกิดว่าคุณไม่มีประกัน เหมือนกันถ้าเกิดว่าเราไม่รีบทำประกันสุขภาพไว้ตั้งแต่ตอนนี้เนี่ย มันหมายความว่าอนาคตถ้าคุณเป็นโควิดหรือคุณมีแนวโน้มหรือว่ามีกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโควิดบริษัทประกันก็จะไม่รับในการทำประกันสุขภาพเพราะมันก็เกิดอัตราเสี่ยงเพราะว่าตอนนี้มันยังหาวัคซีนที่จะรักษาไม่ได้
ขอบคุณพี่วิทย์มากเลยค่ะดีมากเลยค่ะ วันนี้เราก็รู้เนาะว่าถ้าเราเป็นโควิดแล้วเราก็จะทำประกันไม่ได้อีกแล้วอันนี้เราต้องรีบไปบอกลูกค้านะคะ
ใช่
มีใครอยากแชร์อะไรอีกไหมคะ ใครอยากตอบคำถามคะ ได้ยินเสียงใครเอ่ย
มาริกาปะ
สวัสดีค่ะใครคะ สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะใครคะพี่
มาริกาครับ
นาฬิกาพี่เปิดวิดีโออยู่นะคะเมื่อกี้หนูเห็นพี่เปิดอีกทีได้ไหมคะ
อย่าเปิดเลยครับไม่น่าดูครับ
<laughs>
เอาเสียงก็พอครับ สวอาจารย์ครับ
ไอเดียการขายที่ตุ๋ยแชร์ไว้ให้นะคะพี่พี่จะนำไปใช้ประโยชน์ยังไงได้บ้างคะ
ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ออกไปไหนเลยครับขายทางโทรศัพท์อย่างเดียวครับ
แล้วจะนำไอเดียที่ตุ๋ยมาคุยวันนี้ไปใช้ประโยชน์ได้บ้างไหมคะ
ได้ครับ ได้มีความรู้เพิ่มขึ้นครับดีกว่าไม่ทำอะไรเลยครับ ขอบคุณนะครับไม่ค่อยถนัดเรื่องอิเล็กทรอนิกส์ครับ
ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวตุ๋ยฝากของไว้ที่พี่กุ้งนะคะพี่
ครับขอบคุณครับ
ค่ะมีใครอยากแชร์อีกคะขออีกสักสองสามคนค่ะ ขออีกสามคนนะคะ พี่เจี๊ยบช่วยน้องหน่อย
พี่มานพค่ะ
พี่เค พี่เคนมีเคสการข่าวช่วยเล่าให้เพื่อนๆมาฟังหน่อยไหมคะ
พี่เคนคะ
พี่เคนยังออนอยู่หรือเปล่าคะ
พี่เจี๊ยบเป็นไงบ้างคะตอนนี้ของพี่เจี๊ยบ
ครับผมสวัสดีครับ
อ๋อพี่เคน พี่เคนฟังไอเดียการขายหนูอยู่ใช่ไหมคะ
อ๋อเมื่อกี้ฟังครับแต่ว่าบันทึกสไลด์ไม่ทันเลยเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อค่ะเดี๋ยวตุ๋ยส่งสไลด์ให้อีกทีค่ะพี่ พี่เคนจะนำประโยชน์จากการฟังวันนี้ไปทำอะไรได้บ้างคะพี่
ก็รู้สึกว่าไอ้ที่ว่าสี่สี่ข้อที่ตุ๋ยพูดมาครับมันมีประโยชน์กับลูกค้าครับแล้วมันทำให้เราอ่ะลดความกลัวของโรคเพิ่มขึ้น จากที่ปกติก็ อ่า อ่าทำงานอยู่กับบ้านอยู่แล้วครับก็ต้องต้องแบบว่า กล้าออกไปข้างนอกมากขึ้นนะครับ ไอเดียที่ว่าโรคร้ายสำคัญกว่าโควิดก็คือว่าอัตราการเกิดของโรคร้ายเนี่ยสูงขึ้นมากทำให้คนไทยเนี่ยลืมการกลัวของโรคร้ายไปเลยครับตอนนี้ก็คือไปโฟกัสกันที่โควิดอย่างเดียว
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วอ่ะไอตัวโรคร้ายเนี่ยมันฆ่าชีวิตคนไทยได้มากที่สุดเลย แล้วมีไอเดียพวกนี้เข้าไปคุยกับเขาครับรู้สึกว่ามันโอเค และที่ชอบมากๆก็คือว่าตุ๋ยจะออกไปหาลูกค้าโดยการที่แบบว่า ไม่ใช่จะบอกว่าใช้คำที่พูดบอกว่าเอ่อขอไปหาได้ไหม เอ่อซึ่งเป็นการปิดตัวเองอย่างที่พี่ท่านใดท่านหนึ่งบอกอะครับก็คือเราบอกว่าพี่หนูขอไปหาหน้าอะไรเงี้ยเออพูดอย่างนี้ไปเลยซึ่งฟังเลยว่าลูกค้าจะปฏิเสธจะแย่จะโนจะให้เราเข้าไปไหมเอออย่างเงี้ยดีกว่าแจ๋วเลย
ค่ะ วันนี้พี่เคนนึกถึงลูกค้าที่จะไปหา
ลูกค้าที่จะไปหาก็ตอนนี้ก็ที่นึกถึงก็คือลูกค้าที่กำลังครบกำหนดเก็บดีลนะครับปีต่อนะครับเพราะตอนแรกก็รู้สึกว่าเออไม่ไม่กล้าจะเข้าไปหาเขาเพราะว่าเรากลัวว่าเราเป็นพาหะนำตัวนี้ไปเปล่าเขาจะคิดอะไรหรือเปล่า แต่ถ้าได้คำพูดตรงนั้นเข้าไปว่าเออเดี๋ยวพี่ถ้าผมเข้าไปหานะ เพราะตอนนี้เดียวรู้สึกว่าลูกค้าก็ถ้าเกิดเราเขาไม่เข้าไปตามถึงถึงตัวเนี่ยคือยากเหมือนกันครับจะใช้แค่ไลน์หรือการโทรเข้าไปว่าพี่ครบกำหนดดิวชำระเบี้ยประกันมีต่อแล้วนะอะไรเงี้ยครับก็คือยากบางคนไม่อ่านเลย
ค่ะ ดีมากเลย วันนี้เข้าไปหาลูกค้านะคะ แล้วก็วิธีการของพี่เคนเนาะก็คือนำประโยชน์จากสี่ข้อเกี่ยวกับความเสี่ยงไปใช้ประโยชน์ได้ ด้วยขออีกสองท่านค่ะ พี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบเชิญพี่เจี๊ยบแชร์แชร์ของพี่เจี๊ยบหน่อยค่ะ
เดี๋ยวลองให้น้องๆตัวแทนแชร์ก่อนเนาะ น้องๆตัวแทน
พี่ตุ๋ยสวัสดีค่ะพี่ตุ๋ยพี่แหวนนะคะ
แหวนค่ะแหวนได้อะไรจากการฟังบ้างจ๊ะ
ค่ะ
แหวนที่อยู่หน่วยไหนคะเนี่ย
หน่วยพี่ตุ๋ยค่ะ
โชว์น้อง
กวนกวน
อยากโชว์ ขอหน้าหน่อยสิสวยๆ
เหรียญทองเอสหนึ่งค่ะ พี่ตุ๋ยก็คือได้ได้ไอไอเดียจากจากพี่ตุ๋ยก็คือเอ่อความเสี่ยงในเรื่องของโรคร้ายแรงค่ะมันสำคัญ
ได้อะไร
เป็นอันดับหนึ่งเอ่อมันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มาอันดับหนึ่งเลยอะที่เสียชีวิตอะค่ะ ก็เป็นไอเดีย เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้า ก่อนหน้านี้อีกวันสองวัน แหวนได้ไปนำเสนอขายในเรื่องของสุขภาพแล้วก็โรคร้ายแรง สดๆร้อนๆเลยปิดมาได้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทค่ะ
หัวหน้ายังไม่รู้ยอดเลยนะบอกตรงแต่เห็นใบเสร็จนะคะดีใจมากไปขายมายังไงแหวนเปิดหน้าให้พี่ดูหน่อย แหวนเปิดไมค์เปิดวิดีโอได้ไหมคะ
เปิดได้ค่ะหน้าสด
ค่ะน้องหนูสวยอยู่แล้วลูก
ไม่กล้าตกใจตัวเอง